หม้อหุงข้าวกับหม้ออุ่นข้าวเหมือนกันไหมจริงๆแล้วมันต่างกันนะครับหม้อหุงข้าวเนี่ยคือหุงข้าวจากข้าวสารดิบๆเนี่ยเป็นข้าวสวยนะครับแต่หม้ออุ่นข้าวเนี่ยมันใช้งานด้วยการเอาข้าวที่สุกแล้วมาอุ่นไว้เฉยๆนะครับด้วยอุณหภูมิพอเหมาะเพื่อให้ข้าวเนี่ยยังนิ่มแล้วก็ไม่แห้งจนเกินไปนะครับคุณสมบัติของหม้ออุ่นข้าวก็คือเก็บข้าวสุกหรือข้าวสวยเนี่ยที่หุงเสร็จแล้วเนี่ยระยะเวลานะครับ 6-8 ชั่วโมงเต็มที่ไม่เกิน 12 ชั่วโมงนะครับคงความสดแล้วก็หอมอยู่นะครับใบละประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาท ไม่เกินนี้ประมาณนี้นะก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับคุ้มค่านะครับคุ้มราคาเพราะว่าใช้ได้ทนนะครับแล้วก็ยาวทำให้ข้าวเนี่ยยังหอมแล้วก็เก็บความสดของข้าวได้นานกว่าหม้อหุงข้าวปกติหม้อหุงข้าวปกติเนี่ยมันจะร้อนกว่าข้าวที่เก็บเนี่ยมันก็จะเก็บได้ไม่นานเท่าหม้ออุ่นข้าวเอาข้าวไปออกงานนะครับไปจัดเลี้ยงนะครับผมใช้ประจำไปที่ไหนก็ใช้หม้ออุ่นข้าวในการเก็บข้าวไปเพราะว่าหม้อมันจะทำให้ข้าวยังสดใหม่หอมอยู่เสมอสาเหตุที่ว่าทำไมข้าวร้านเราก็ยังได้คุณภาพที่ดีระหว่างขายอยู่ในวันนะครับผมเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับลองใช้ดูนะครับร้านหมูแดง SML นะครับตั้งอยู่ที่ซอยเอกชัย 65 ติดบิ๊กซีบางบอนนะครับหรือสาขาใหม่ SML Mini ซอยรามคำแหง 26/1 ในร้าน Sweet Me Bakery นะครับมีทั้งนั่งกินที่ร้านแล้วก็ Delivery ทั้ง 2 สาขาเลยนะมาแวะเวียนอุดหนุนกันได้นะครับผม